เมื่อวานนี้ถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควรมากเลยนะ ฟังจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล เอากฎหมายสุราก้าวหน้าหรือกฎหมายสุราชุมชนแล้วแต่ใครจะเรียก ถ้าเป็นรวมไทยสร้างชาติเขาชื่ออะไรนะ
สุรารวมไทย
สุรารวมไทย
ค่ะ
ถ้าของพรรคประชาชน
สุราก้าวหน้า
ถ้าเป็นของพรรคเพื่อไทย
สุ
สุราชุมชน ใช่ไหม
ราชุมชนสุราชุมชน
กฎหมายยังอยู่ในชั้นกรรมาธิการ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยคลัง ปลดล็อกครั้งสำคัญเลย เพราะดูแลกรมสรรพสามิต เตรียมแก้ไขหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการผลิตสุราชุมชน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถที่สูงขึ้น บรรดาชาวชุมชนทั้งหลายฟังให้ดีท่านผู้ชม โดยแก้ไขหลักเกณฑ์ ในการ ผลิตสุราขนาดเล็กหรือสุราชุมชน เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในเดือนมกราคมปีหน้าเดือนหน้าที่จะถึงนี้ ตามนโยบายของรัฐบาล คาดจะให้บังคับใช้ไม่เกินกลางเดือนกุมภาพันธ์เลย โดยนโยบายต้องการจะส่งเสริมสุราชุมชน ด้วยการลดข้อจำกัด ในการเข้าสู่ธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจสุรารายใหม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสุราชุมชนให้ได้รับใบอนุญาตผลิตสุราส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันส่งเสริมธุรกิจที่มีศักยภาพช่วยยกระดับรายได้ของชุมชนและส่งเสริมการใช้ผลผลิตภายในประเทศเอามาต่อยอดได้
นี่ สำหรับหลักเกณฑ์ที่จะปรับปรุงประกอบด้วยฟังดีๆท่านผู้ชมฮะ ขยายโอกาสให้ลงเบียร์บริวผับ และคราฟต์เบียร์
สามารถบรรจุถังบรรจุเบียร์ออกขายนอกสถานที่ได้
จากเดิม
ไม่สามารถเอาออกขายนอกสถานที่ได้
กำหนดแต่เพียงว่า
ต้องบรรจุในถังขนาดบรรจุไม่ต่ำกว่า 20 ลิตรค่ะ
ข้อต่อมา
ยังจะเปิดให้โรงงานเบียร์ขนาดเล็กปรับขึ้นเป็นโรงงานขนาดกลางได้โดยไม่จำเป็นต้องดำเนินการเป็นโรงงานขนาดเล็กมาไม่น้อยกว่า 1 ปีตามกฎเกณฑ์ในปัจจุบัน
ทำให้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ข้อต่อมา
สำหรับโรงงานผลิตสุราในชุมชนทั้งที่เป็นขนาดเล็กและขนาดกลางซึ่งส่วนใหญ่เป็นเหล้าขาวกฎเกณฑ์เดิมเนี่ยจะต้องตั้งโรงงานให้ห่างไกลจากแหล่งน้ำไม่น้อยกว่า100 เมตรได้ยกเลิกเงื่อนไขนี้นะคะแต่โรงงานสุราชุมชนจะต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียเป็นของตัวเองตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ
การยกเลิกเงื่อนไขนี้เพื่อ
นอกจากจะอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนที่จะตั้งโรงงานผลิตสุราในชุมชนแล้วยังทำให้ชุมชนใช้แหล่งน้ำในชุมชนให้เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตสุราซึ่งจะกลายเป็นเรื่องราวของสุราชุมชนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแขนง
อ๋อมี story ไง
ค่ะ
เช่นใกล้แหล่งน้ำที่ไหน เป็นต้นว่าแต่ต้องมีโรงบำบัดของตัวเอง
ค่ะ
เป็นต้นว่าอยู่ใกล้กับ อะไรนะ น้ำไหลจากอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย จะได้มี story ว่า
ค่ะ
สุราชุมชน จุดผลิตจากน้ำตกสายนี้อะไรเงี้ย อย่างนั้นใช่ไหม หรือแหล่งน้ำที่ไหนยังไงใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีสตอรี่มีเรื่องราว
จะได้มีสตอรี่ อ๋อ ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังระบุว่ากรมสรรพสามิต
ต้องการจะลดข้อจำกัดด้านกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ผลิตรายย่อยและรายกลาง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการดำเนินธุรกิจและส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านการพัฒนาสุราชุมชนซึ่งกรมสรรพสามิตจะนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป โดยโรงงานสุราขนาดเล็กและขนาดกลางมีโอกาสในการแข่งขันยังไม่เท่ากับผู้ผลิตรายใหญ่ในประเทศการขจัดข้อจำกัดต่างๆที่ว่ามาเนี่ยค่ะจะช่วยเพิ่มโอกาสในการแข่งขันที่เป็นธรรมในธุรกิจนี้มากยิ่งขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เป็นนั้นว่าก็ทำได้นี่ แล้วก่อนหน้านี้ไปรออะไร ถูกไหม สรรพสามิตทำเองด้วย
ค่ะ
แน่นอนในทางการเมืองความเห็นเข้ามาใหญ่ละ เพื่อไทยลอกก้าวไกล เห็นไหม ต้องไปดูเข้าคุณเท่าพิภพหน่อย ผมเปิดไปดูทวิตเตอร์เนี่ยมีจริง คุณเท่าพิภพเขียนเลยเท่าพิภพนี่คือใคร
คุณซอ
อายุน้อยมากแต่น่าดูไปไกลนะ เท่าพิภพที่เคยมานั่งคุยน้องจำได้ไหม
จำได้ค่ะคุณ
น้องเท่าเมื่อไหร่จะมาคุยกันอีก เอามาดื่ม กาแฟกันหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวโดน เราดื่มกาแฟดื่มได้ไหมกาแฟ เท่าพิภพบอกถือเป็นข่าวดีวงการเบียร์และสุราไทย ที่การผลักดันนโยบายสุราก้าวหน้าได้สร้างการเปลี่ยนแปลง แม้เบียร์โรงเล็กจะยังบรรจุกระป๋องไม่ได้ แต่การปรับปรุงกฎกระทรวงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญ น้องอ่านต่อพี่ไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่านต่อไปก่อน เท่าพิภพ ตอนนี้แฟนคลับกำลังฟาดกันใหญ่แล้วตอนนี้ ใครลอกใครอะไรยังไงฝั่งหนึ่งก็บอกเขาทำมาก่อน
ค่ะ
สมัยคุณทักษิณ
ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเลย
อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่เขาจะเรียกสุราก้าวหน้าเหรอ ว่าไปต่อสิ
อ้าวคุณเท่าพิภพบอกยังไงก็เป็นข่าวดีนะคะที่นโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคประชาชนสร้างการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าโรงเบียร์โรงเล็กจะยังบรรจุกระป๋องไม่ได้แต่การปรับปรุงกฎกระทรวงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญขอบคุณรัฐบาลแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเผ่าภูมิที่สำคัญขอบคุณพี่น้องในวงการเบียร์และสุราไทยที่ช่วยกันผลักดันมาจนถึงจุดนี้บอกเราจะผลักดันต่อทั้งเรื่องขอเสนอให้คนตัวเล็กตัวน้อยได้ทำโรงเบียร์ที่บรรจุกระป๋องขวดได้โรงสุราขนาดเล็กที่สามารถทำสุราพิเศษวิสกี้ยินวอดก้ารวมถึงการผลักดันการเก็บภาษีแบบขั้นบันไดที่ให้รายย่อยได้สิทธิพิเศษต่างจากรายใหญ่รวมถึงการแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สมดุลมากขึ้น คุณทวิภพเขียนทิ้งท้ายว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาตามกาลเวลาแต่หากต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาขอสู้ต่อไปด้วยกันครับ #พรรคประชาชนเท่ากับประชาชน นี่ค่ะ คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นกันดุเดือดเลย ดุเดือดเลย มาแล้วพี่ยุทธมาแล้วค่ะ
นี่ ต่อ <coughs> เป็นยังไงบ้างตะกี้
ดุเดือดเลยค่ะ
ฮะ เป็นยังไง ถึงไหนแล้วนี่ นี่เขาฟาดกันเองแล้ว ระหว่างผู้สนับสนุนเนี่ย เอานี่ ผมไม่ได้ยุเลยนะ ไหน ลอกเพื่อนนักก๊อปปี้ว่ากันไปใหญ่เลย ไหนดูวันนั้นที่มากับเรามีเขียนอะไรไหม คุณชนินน่ะ
อ๋อ
ชนิน
วันนั้นคุณชนินมากับคุณเท่าพิภพนี่แหละค่ะ
ใช่ไหม ชนินเขาเขียนยังไง เราก็ต้องหาความเห็นแบบนี้ ไหน มีเขียนอะไรไหม นั่น เอาของเพื่อไทยมาเลย นี่ ให้ดูเพจเพื่อไทยเลย ไปแชร์เพจของเพื่อแชร์ของเพื่อไทยมาทวิตเตอร์ก็ได้ พรรคเพื่อไทย เคลมไม่ใช่ ประกาศ พรรคเพื่อไทย ดันสุราชุมชนต่อ ให้เบียร์สดถังเล็กขายนอกโรงเบียร์ได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน SME นี่น้อง เห็นไหม นี่ พรรคเพื่อไทย หรือข้อจำกัดสุราชุมชนเบียร์สดถังเล็กขายนอกโรงเบียร์ได้
เพิ่มความสามารถการแข่งขัน SME ค่ะ
ไหนอ่ะน้อง
นี่ไง
เนี่ยเขาสรุปมาเนี่ย
แล้วก็อ้างอิงคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะบอกว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อส่งเสริมผู้ผลิตสุราชุมชนได้แก่ 1. ขยายโอกาสให้โรงเบียร์บริวผับและคราฟต์เบียร์สามารถบรรจุถังออก
เขาเรียกถัง Keg เหรอ
ค่ะ
ถ้าอ่านผิดขออภัยไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกถังอะไร
ถังอะไร บรรจุถังจุดจุดจุดออกขายนอกสถานที่ได้
ค่ะ
มาเป็นถังเลยครับเบียร์ทีนี้น้อง ข้อที่สอง
เปิดโอกาสการตั้งโรงงานสุราขนาดกลางได้ทันทีโดยแก้ไขกฎกระทรวงการผลิตสุราปี 65 กำหนดให้สามารถตั้งโรงงานสุราขนาดกลางได้ทันที และข้อที่ 3 ก็คือแก้ไขปัญหาสุราชุมชนไกลแหล่งน้ำโดยปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับสถานที่ตั้งโรงงานขนาดเล็กและขนาดกลางสามารถตั้งอยู่ห่างจากแหล่งน้ำสาธารณะน้อยกว่า100 เมตรได้ค่ะ
นี่ สุราชุมชน นี่ เอ๊ะ เราต้องไปดู พรรคประกาศพรรคก้าวไกลเอ้ยพรรคประชาชน
ค่ะ
เพื่อมี เขาไม่ยอมกันหรอก น้องว่ามีไหม
เดี๋ยวเข้าไปใบว่ามี ก็มีคุณเท่าพิภพถือเป็นตัวแทน
ฮะ มีไหม อ๋อเขายังวุ่นอยู่กับเรื่องกพช.อยู่ เรื่อง
ค่าไฟ
พลังงานทดแทน อ๋อเมื่อวานที่คุณเท้งมาทิ้งท้ายไว้ไง ผ่านแล้ว กฎหมายยุคคสช.คืนชีวิตชาวประมงผลักดันต่อกระจายอำนาจประมงให้ท้องถิ่นส่งเสริมประมงไทยเจาะตลาดโลก เน่ อันนี้ที่คุณเท้งมาทิ้งท้ายว่าแกต้องกลับไปประชุมอ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
ที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จก็เข้าวาระ 2-3 ใช่ไหม
ค่ะ
ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร 25 ธันวาคม มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง 2558 วาระ 2-3 ผลการลงมติเรียงตามลำดับ มาตราปรากฏว่าที่ประชุมสภามีมติเห็นชอบร่างของกรรมาธิการวิสามัญที่เป็นการทำงานร่วมกันของสสพรรคการเมืองต่างๆและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมประมงทำให้กฎหมายนี้ผ่านสภา ไปสู่ชั้นวุฒิสภาต่อไป นับเป็นความร่วมมือของผู้แทนราษฎรในการแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงเป็นความร่วมมือเพราะต่างฝ่ายก็เสนอ
ค่ะ
อันนี้ ถ้ามองแบบเพื่อไทยก็จำได้เพราะตั้งแต่คุณสมัยคุณเศรษฐา ผลักดันกฎหมายนี้เหมือนกันถึงขนาดแรกๆเลยที่ไปดูเรื่องประมง
ท่านลงพื้นที่
เพราะบอกว่าอยู่เดียวเราเคยเป็นประเทศผู้ส่งออกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปซื้อปลาจากต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะไอ้กฎหมายประมงตัวเดิมเนี่ย ที่ออกเป็นพระราชกำหนดมา แต่อันนี้เขาเขียนว่ายังไงผ่านแล้วใช่ไหม
แก้กฎหมายยุคคสช.คืนชีวิตชาวประมงค่ะ
เขาแข่งกันด้วยกฎหมายเนี่ย เมื่อวานนี้ คุณณัฐพงศ์ก็เป็นการสวนเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
ที่คุณทักษิณบอกอ่ะ พูดเก่ง อู้เก่ง
อ๋อ
แต่ยักษ์อะไรสักอย่างอะพี่แปลพูดไหม
ยะบะจ่าง
แปลว่าอะไร
ทำไม่เป็น
ใช่เหรอ
คือไบร์ทจำคำเอาไว้ไม่รู้ว่าภาษาว่าอะไรแต่ว่าคุณทักษิณพูดอย่างเงี้ย <laughs> ยะบะจ่าง ใช่ไหมคะ
ทางด้านของพรรคประชาชนคุณเท้งบอก
ใช่ไหม
<laughs> พรรคเพื่อไทยเสนอกฎหมายสักสี่ฉบับกี่ฉบับ ของพรรคประชาชนนี่เสนอเป็นชุดเลย
ก็บอกว่าการจะเกิดการปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงได้มันมีอะไรบ้างคุณเท้งบอกมีคนมีกฎ ใช่ไหมก็คือเรื่องของคนเรื่องของกฎหมายใช่ไหมคะดังนั้นการแก้กฎหมายก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วอะถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง ค่ะ
มีอะไรอีกไหม การบ้านการเมือง เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม คุณแพทองธารได้โพสต์ภาพนั้นน่ะ ที่อยู่กับแฟ้มงาน ผมนี่เห็นก็เป็นภาพสวยนะ ใช่ไหม
ภาพใน IG ค่ะของท่านนายกรัฐมนตรี
ภาพใน IG นี่ ภาพใน Facebook เลย Facebook
แฟ้มส่งท้ายปี 2567 และเตรียมงานให้พร้อมสำหรับสวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ
นี่เห็นไหม นี่ ก็ปรากฏว่านี่คือจะเซ็นงานต้องเซ็นงานใช่ไหม เซ็นแฟ้มอ่ะ เตรียมงานให้พร้อมสำหรับสวัสดีปีใหม่ 2568ท่านนายกก็เป็นคนอยู่ในโซเชียลใช่ไหม
ค่ะ
ท่านก็คงจะรู้ ในโซเชียลเนี่ยอะไรรู้ไหมผมก็เพียงแต่สะท้อนมา เหมือนพลเอกประยุทธ์เลย ชอบถ่ายในห้องทำงานแบบนี้ นี่ช่างคิดกันเหลือเกิน ฮะ หรือยังไง